วันนี้เป็นลิซ่ากินชาไทยครับ ลิซ่าไปชงชากับเอราวอนใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะกินชาไทยกับอะไรฮะทุกคน ขนมจีนแกงเขียวหวานวันนี้แกงเองทุกคนน่ากินไหมครับ เป็นตีนไก่อู้หูพุ่งพุ่งพุ่ง ตีนไก่ครับ จุกจุกอยากกินตีนไก่แบบจุกจุกล้นล้น มะเขือ เลือด โอ้โหเยอะมาก <laughs> ครบเลยครับขนมจีนชาไทยแล้วก็นี่ไก่ทอดนะครับวันนี้เป็นหนังไก่ ช้อนเงินช้อนทอง ลุยครับ เปื่อยแบบเปื่อย สดน้ำหน่อย มะเขือ ผักมาเต็ม ขนมจีนแกงเขียวหวานอร่อยมาก ดูทุกคนเกิดอาการเลือกไม่ได้ว่าจะกินกับขนมจีนหรือข้าวสวย เตรียมข้าวสวยมาด้วยหน่อยหนึ่ง ข้าวสวยแล้วอร่อยมาก ลุ กี้เป็นคนไม่ชอบกินขนมจีนแบบ เอาผักลงไปคลุกอะครับทุกคนชอบกินแบบ กินผักแหนมผักแกล้มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สะใจมาก กินตีนไก่จุกๆ ก็จะตุ๋นได้เปื่อยขนาดนี้ค่าแก๊สแพงกว่าค่าไก่ <laughs> โหระพา ตามด้วยไก่ทอด ตามด้วยชาเย็น สุดๆ ไก่ทอดชาเย็นนะทุกคน ที่สุดเลย ราดข้าวก็อีก feel หนึ่ง ในเมื่อเราเลือกไม่ได้ เราก็กินทั้งสองอย่างพร้อมกัน <laughs> ถูกต้องไหมครับ บางอย่างอย่าไปเลือกครับมันเหนื่อย ขนมจีนวันนี้ก็ใช้แบบสองจับสามจับ กี้อยากรู้ว่าที่บ้านทุกคนเรียกยังไงครับ เวลาขนมจีนมันล่อออกมาใช่ไหมแถวบ้านกี้จะเรียกจับเป็นจับสองจับสามจับ กี้เห็นแถวโคราชเรียกหัว ขนมจีนหนึ่งหัวสองหัว บ้านทุกคนเรียกอะไร ชื่นใจมาก ดีจริง บางทีทำกับข้าวกินเองเนี่ย แพงกว่าซื้อครับแต่ว่าบางทีมันก็ได้ความแบบรสชาติของเราเองแล้วก็ได้ลองทำเนาะสำหรับคนชอบทำ ถึงทำกับข้าวกินเองแพงครับ เราไปซื้อเขา50 60เนี่ยได้กินอิ่มหนึ่งมื้อละ อันนี้ เป็นร้อยสองสามสองร้อยกว่า300ทำขนมจีนหม้อหนึ่งแต่ก็ได้แบ่ง เพื่อนบ้านกินด้วยเพื่อนบ้าน นี่คือตักมาแค่ครึ่งเดียวนิดเดียวนี่1/3ไม่1/4เอง แต่ส่วนใหญ่เวลาทำเองเราก็จะชอบใส่เครื่องแบบจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนเนาะ กะทิแน่นๆ ที่รู้ว่าที่ไม่ทำรสชาติจัดมาก เวลากินกับขนมจีนมันจะแบบ ไม่ได้แบบรสชาติแบบถึงมากแต่พอกับข้าว กินกับข้าวแล้วมันจะแบบ กำลังดี อร่อยมาก ความหอมของข้าวตีขึ้นมา คือที่ ข้าวก็หมดนะครับถ้วยหนึ่ง กินเยอะทุกคน นึกว่าไม่เยอะนะเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนคิดว่ามันเยอะไหม ที่ก็กินจนชินในคลิป ก็อิ่มนะทุกคน10 นาทีกว่าๆที่กินให้กับทุกคนดูเนี่ยแต่พอไปกินข้างนอกเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยก็คือ รู้เลยว่าปริมาณที่เรากินมันจะเป็นประมาณ 2-3 เท่าของคนอื่นครับเหมือนเพื่อนกินข้าวจานเดียวกี้ก็ต้องกินแบบ2 2 3 3จานอะถึงจะอิ่ม ถึงจะเท่ากินในคลิปหนึ่ง ก็เลยต้องอาศัยว่า กินเสร็จก็ต้องออกกำลังกายครับออกกำลังกายทุกวันนะทุกคนเช้าเย็นเช้าเย็นแต่ถ้าเกิดช่วงไหนมัน ยุ่งๆก็จะเห็นว่าอวบๆขึ้นหน่อยก็เป็นเรื่องปกติครับ นั่นแปลว่า ช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เพราะถ้ากินขนาดนี้คือ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายสักแบบ 3-4 วันนี้ทุกคนมันเริ่ม ตึงๆขึ้นเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปไลฟ์สดกินต่อนะทุกคน นั่งคุยๆสบายๆ ไปเรื่อยๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ดูชาไทย อร่อย